สวัดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มีเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3เกลือเวอร์แพนสูตรใหม่นวตัตกรรมใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์พแพนอะมิโน,โนเวอร์แพนคา,าร์ซานสูตรโอลิโกแซคคาไใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทางใจและสารปรับปรุงดินตลาหญิงเกษตรครับวันนี้เราเดินทางมาที่หมู่14ครับบ้านผู้กรรมครับตาบลบ้านซ่องอําเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขามีทุเรียนนะครับหมอนทองอยู่161ต้นอายุของทุเรียนนั้น24ปีเขาก็บอกว่าโอ้โหดูแลมากันตั้งนานทั้งใช้เคมีใช้อินรีย์บวกเคมีนะครับแล้วก็ใช้สารต่างๆในการบำรุงดูแลรักษาจนเนี่ยครับเมื่อตอนที่อายุทุเรียน23ปีคือปีที่แล้วเนี่ยปี67เขาก็ดูแลเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าพอเก็บผลผลิตไปต้นเสียหายต้นโมทมไฟท็อปต่างๆที่เป็นโรครากเน่าคน้นเน่าอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับต้นมากมาย ใบก็เสียหายนะครับกิ่งก้านสาขาก็เสียหายต้นไม่สวยไม่งามก็ปรากฏว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มาแนะนําให้ใช้ตอนแรกเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะดีจริงหรือเปล่าแต่พอหลังจากใช้ไปแล้วครับโอ้โหใบมากิ่งก้านสาขาต้นสะอาดสวยงามจากปีที่แล้วครับได้ผลผลิตมาอยู่ที่10ตันปีนี้เธอบอกว่าหลังจากดูแลบำร,รุงรักษามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนบัดนี้ครับเธอบอกว่ามาดูสิ 50ตันเห็นเห็นหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสวัสดีค่เจ้าของสวนสวัสดีค่ะเจ้าของสวนช่วยแนะนําตัวได้ครับชื่ออมพิษณประสมอยู่หมู่ทิพบ้านลูุกรรม ตำบลบ้านช่องอําเภอียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีชื่อเล่นไหมครับมีชื่อเล่นชื่ออมชื่ออมนะครับแปลว่าคอยเก็บเงินเก็บทองตลอดเวลาครับดังนั้นพาดไปที่ท่านที่ปรึกษาครับเป็นอย่างไรช่วยแนะนำด้วยครับสวัสดีครับผมครูวัฒครับเั้วัดนชยยอดประกานะครับคราวของบริษัทตะวันยูซีไอ นะครับแล้วก็มาเจอกับพี่อมพิษได้ยังไงนะครับวันนั้นในการเริ่มต้นก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับแล้วก็มาเห็นต้นตุรียนของพี่เนี่ยโสมนะครับมาโสมแล้วผมก็บอกว่าพี่วันนี้เรามีผลเต็ดพันชื่อว่าคู่หูมหัศจรรย์2ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะแก้ไขฟื้นต้นและสามารถที่จะสะสมมาหาแล้วก็ทําลูกได้นะครับแต่วันนั้นเนี่ยพี่เขาไม่เชื่อกันยัครับไม่เชื่อไม่เชื่อับไม่เชื่อใช่ถามพี่พิษพี่อมพิษนะครับพี่อมพิษครับตอนนั้นตอนที่ครูวัดเข้ามาหาเรานั้นเขาก่่่ออนนมมั้หรืวาาเเดดไไนัด ไปนัดด้วยเดินเข้ามาหาเราเลยใช่ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเขาเดินเข้ามาเขาติดตามเฟซอยู่เห็นอมเลยอย่างอื่นอ่ะการพ่นอะไรเนี่ย<อ>เขามาถึงว่าพี่อมลงใช้ตัวนี้ดูไหมพี่อมมีสวนพอลงใจดูแต่ว่าไม่เชื่ออา้าวทำไมไม่เชื่อคือมันเขามาเสนอตั้งหลายอย่างเราก็ไม่ไม่เชื่อกับสิ่งนั้นนะก็หมายความว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์ใช่เข้ามาหาเราใช่เราไม่เชื่อแล้วทาไมถึงไปตกหลุมก ท้าให้ลงแก้ว่าพ่นสามรอบรอบที่สี่มาดูเอาละครก้าวไปบอกพ่นสามรอบรอบที่สี่มาดูบอกเลยว่าท้าให้ลองชครับรอบที่สี่จะมาดูครับตอนที่เราพ่นไปนะเราเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนไหนครับตอนนั้นเดือนพฤศจิกาตอนนั้นต้นเราเป็นยังไงต้นทุเรียนโซมแล้วไอ้โรคทบก็มีเยอะเป็นเดี่ยวใบเนี่ยมันจะเลือน้อยแต่ว่า ตอนนี้มันก็ดีทุกทวนเลยบใบเริ่มจะเป็นมันแล้วใบเขียวและต้นก็อวบขึ้นกว่าเดิมค่ะโอโ้ครั้งที่4ี่เป็นอย่างนี้เลยใช่ค่ะตอนพ่นสีรอบนั้นนับเกิดอะไรขึ้นกับดอกกับผลของเราครับมันดอกติดเยอะมากดอกติดเยอะแล้วก็ติดลูกติดอะไรช่วงผลมามันก็ไม่ค่อยหลุดร่วงนะปีนี้ฝนเยอะใช่ทุกทีดอกจะร่วงถ้าฝนเยอะร่วง ด้วย,วยที่เราทํามาตั้ง24ปีเนี่ยถูกไหมครับเข้าใจหมดเลยพอดอกมันไม่ร่วงดอกติดดีและดอกมันเยอะด้วยลักษณะดอกนี่เป็นยังไงตามที่เราเคยเห็นมาดอกมันจะบวมสวยอดอกเขียวแล้วขั้วก็จะยาว ดูส,สมบูรณ์อูมสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากด้วยนะครับเ <c oughs> ติมเขามาสมบูณ์มากเข้าไปด้วยแล้วพอมาติดเป็นผลแล้วครับรู้มาติดเป็นผลและลูกทรงก็จะสวยทรงก็จะยาวสวยน้าเขียวก็เหรอฮะประทับใจมากเลยประทับใจทุกเรื่องเลยนะครับนี่ยิ้มไปพูดไปนะครับ <c oughs> ครูวัดเองก็รองรับความรู้สึกนั้นได้ถูกไหมครับใช่ใช่ครับแล้วพี่อมใช้อัตราส่วนยังไงในการที่ดูแลว่ามันถึงขั้นนี้ได้ะตอนนั้นครูวัดเขาบอกไหม เขาบอกว่ายังไงตอนเรกเขาก็บอกว่าใช้1,000เดี๋ยวว่าอมใช้ระยะเร็กๆมันเข้มข้ดหน่อยน้ำ1,000ลิตรช้ชุดหูไปสงเลยสงช,ยชุดขนาดขเขาแนะนําชุดเดียวแต่ด้วยเรามั่นใจแล้ว เราใช้สองชุดเลยน้ำพันลิตรก็ได้เห็นว่าลูกมาเต็มถูกไหมครับลูกขนาดเนี้ยร้อยหกสิบเอ็ดต้นอายุยี่สิบสี่ปีแตกต่างกับตอนอายุยี่สิบสามปียังไงครับปีที่แล้วมันไม่ค่อยติดเยอะนะมันบางต้นก็ติดบางต้นก็ไม่ติดแล้วก็มันจะเป็นโรคไปด้วยทุเรียนมัน่อยสวยปีหกเจ็ดที่ผ่านมานั้นนะครับตอนที่เขาอายุยี่สิบสามปีน่ะมันมีติดกี่ต้นติดสักร้อยต้นร้อยหกสิบเอ็ดติดร้อยต้นแล้วได้ผลผลิตมากี่ตันได้แค่สิบตันประมาณนั้นแหละสิบตันประมาณนั้นแหละนะครับปีนี้ เราเห็นผลผลิตเนี่ยนะครับอดอกผลร้อยหกสิบเต้น ติดกี่ต้นครับร้อยกิก็ติดทุกต้นติดทุกต้นเลยยอดก็เรียกว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ติดทุกต้นเลยดีใจไหมดีใจมากคาว,ว่าดีใจมากนี่นะครับ<อ>หมายความว่าดีใจมากมันต้องติดแล้วแล้วมันคงอยู่ด้วยใช่มันยคงอยู่ไม่ค่อยหลุดร่วงเลยติดเยอะติดเยอะด้วยไม่หลุดร่วงด้วยค่ะูปทรงน้ําหนักเป็นยังไงเล่าให้ฟังลูกทรงเนี่ยลูกทรงจะเต็มทุกทรงเลยทุกูถทุกภูแล้วก็ไอ้น้ำหนักมันจะดีแล้วทรงน้ำน้ำก็จะเขียว น้ำเขียวน้ำหนักดีภูเต็มูเต็มถ้าลูกหนึ่งเนี่ยมันตกสักกี่กิโลต่อต่อลูกครับผมมีถึง3ามสี่มีถึงหกกิโลประมาณนั้นโดยประมาณเข้าใส้หมดเลยใช่เรียกว่าลงกล่องเหมาะแก่การที่จะทํามาค้าขายคนมาตัดก็จะชอบใจใช่ใช่ ร้อยหกสิบเอ็ดต้นเนี่ยต้นที่มีมากสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับประมาณสองร้อยขึ้นเลยสองร้อยลูกต่อต้นโอ้ยเมื่อกี้ต้นเยย์เยอะแอบคุยกับหลวงไข่บอกบางต้นสามร้อยจริงไหมก็ก็มีตันใหญ่สุดอะต้นที่ใหญ่สุดมันก็มีต้นใหญ่สุดถึงสามร้อยค่ะสองร้อยลูกก็มีค่ะอายุยี่สิบสี่ปีถ้าเฉลี่ยเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยถ้านับโดยสายตาเนี่ยประมาณสักกี่ผลต่อต้นครับเจ็ดแปดสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสิบเฉลี่ยแล้วถ้าร้อยหกสิบเอ็ดต้นเนี่ยครับ วันนี้ใช่ถ้าเรานักเจ็ดแปดสิบนะครับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยมันจะได้กี่ผลกันอ่ะครับทั้งร้อยหกสิบเป็ดต้นเนี่ยทั้งหมดประมาณกี่หมื่นผลกันประมาณตกหมื่นกี่หมื่นอะหมื่นสองเหรอหมื่นสองหมื่นสามอะใช่หมื่นสองหมื่นอันนี้แบบต่ําสุดนะคํานวณในใจแบบต่ําสุดหมื่นสองหมื่นสามคูณเข้าไปท่านทนายครับขนาดนี้ใน,ในใจคูณแล้วประมาณกี่ตันครับห้าสิบตันถึงไหม ห้าสิบตันได้บอกตัวไหนเป็นตัวนั้นครับเพราะสิ่งที่เราเห็นนั้นครับเราได้พูดคุยมาเบื้องต้นว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันประจักษ์แก่สายตาจากสิบตันนะครับมาเป็นที่ห้าสิบตันให้เห็นได้ชัดเลยว่าห้าเท่านี่คือสิ่งที่ความสมบูรณ์อย่างนี้ครับผมถามอีกนิดเดียวปีที่ได้สิบตันนั่นเราใช้ต้นทุนทั้งเคมีทั้งอินทรีย์เคมีทั้งยาปราบศัตรูพืชต่าง เราใช้เงินงบประมาณไปสักกีแ่แสนกี่ล้านกันครับประมาณสาแสนกว่าแสนเม่อแสนกว่าได้มาสิบตันจ้าปีนี้ได้ห้าสิบตันเนี่ยเราได้เสียเสียงงประมาณต้นทุนไปเท่าไหร่ครับก็แสนกว่าอยู่เหมือนกันแหละน้<อ>ะมันเพราะว่า,วามา<ต>ใช้คู่หูมาสัจจัน์นะ แสนกว่าแต่ว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น5าเท่าแสนกว่าเพราะมันมียาตัวอื่นด้วยถูกไหมครับมาประกอบแล้วก็การดูแลรักษาเลยด้วยซึ่งเราเข้ามารวมแล้วเราเสียต้นทุนไปแสนกว่าบาทเท่ากันอย่างเนี้ยเราอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรยังไงครับว่าสิ่งที่เห็นว่ามันได้ตัวเลขที่ชัดนะครับแล้วก็ต้นทุนที่ชัดแล้วก็การที่เราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องนักการเกษตรด้วยครับผมก็ว่า ถ้าเพื่อนเพื่อนที่ว่ายัางลังเลเลยอยู่ก็มาหันมาใช้กูได้ดูนะครับเพราะว่าอมใช้เล้วเห็นผลชัดเจนผลิตภัณฑ์ที่ได้รับวันนี้ตอนนี้คือประทับใจมากแล้วก็จะใช้ต่อไปยาวๆไปเลยเรว่าชัดเจนดีชัดเจนจริงๆใช้เร้วครับถูกใจชัดเจนนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่สําคัญในฐานะที่ครูวัดครับได้นําความรู้ดีๆ ความรู้สึกดีๆทําให้พี่อ,อมถูกใจพี่อ,อมประทับใจอย่างนี้ครูวัดอยากจะบอกอะไรเพื่อนนักการเกษตรที่ครูวัดได้ไปติดตามได้ไปดูแลส่วนเขาครับเรียนเชิญครับครับก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณพี่หลวงไกรกับพี่อ,อมก่อนที่ตัดสินใจใช,ใช้ความเชื่อที่ไม่เชื่อในวันนั้นที่เจอกันนะครับผมมาเจอต้นตุเรียนกับสําหรับวันนี้ผมภาคภูมิใจที่สุดกับวันที่มาเห็นต้นตุเรียนที่มัน,นถึงก้านทูบหรือว่าภาษาบ้านเรามันเป็นเรียวนะครับเหมือนกับเรียวไม่กวาดเนี่ยแล้วผมบอกพี่อมนะครับพี่อมตัดสินใจใช้ชุดนี้นะครับไม่เกินสาดู ผลง,งานของการใช้ผลิตภัณฑ์3ากระอวนแพนก็แนะนาให้พี่เขาฉีดดินนะครับอัตราที่บวกเข้าไปนะครับตามสูตรที่บริษัทกาหนดมาและหลังจากนั้นก็ให้มาฉีดชุดทาใบนะครับแล้วก็มาถึงลูกแล้วก็ยังไม่ได้เคยเข้ามาเลยนอกจากส่งของไม่พี่ออมตลอดเวลาแต่พี่ออมก็รีวิวตลอดเวลาในเฟซนะครับจนมาถึงวันนี้มาถึงแปลงเนี่ยก็บอกตรงๆว่าต้องขอบคุณบร,ริษัท WCI หรือว่าเวอร์คัสเดนโนเวชั่นจำกัดนะครับที่ผลิต คู่หูมาัจจรรย์ขึ้นมาให้กับชาวสวนโรงเรียนแล้วก็มีปุ๋ยทางดินจาหญิงเกษตรนะครับเข้ามาอีกหนึ่งตัวที่เป็น3เกลอทาให้ชาวสวนสามารถลดต้นทุนได้แปลงนี้อาจจะไม่ลดนะครับหนึ่งแสนเท่าเดิมแต่ว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นไปถึง5เท่านะครับเป็น50ตันก็ถือว่าวันนี้เนี่ยประสบความสําเร็จผมเองก็ต้องดีใจกับพี่อมพิษด้วยนะครับที่ได้ตัดสินใจใช้ตัวนี้แล้วก็ตัดสินใจใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับหลังจากนี้ก็ใช้ตลอดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากมากครับโอ้โห ของการลดต้นทุนพลังแห่งต้นแบบที่เพิ่มมูลค่าพลังแห่งต้นแบบในการทําให้สูงสุดของราคาของผลผลิตที่มีคุณภาพสูงวันนี้เราทั้ง3ครับมีความภูมิใจเพื่อการยั่งยืนทางการเกษตรโอกาสหน้าเจอกับต้นแบบดีๆอย่างนี้ทั่วประเทศครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ